ดูครับผลงานนี่ หน่อไม้หน้าแล้ง
ไม่ค่อยฝนไม่ค่อยมีครับมันเลยไม่งาม
นี่ครับ
เหลือไหนเลี้ยงไว้ได้
ดูครับ
ดู
อยากดูฮะดู
อันนี้เลี้ยงไว้ก่อน <laughs> ยังเด็ก
ไหนครับ
ไม่มีเนื้อครับ
อันนี้อีกประมาณกี่วัน
ไหนครับ
ประมาณกี่วันถึง
ถ้าเจอฝนฝนเดียวเลยครับ อันนี้ถ้าฝนเดียว
ถ้าเจอฝนฝนเดียวเลย
พรุ่งนี้มาดูได้
แข็ง
ขนาดนี้แน่นอน
โอ้โห
หน่อนู้นกอนู้น ไม่มี
ดูครับ เป็นไผ่ตรงนะครับ ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ
ไผ่ตรงไผ่หวานครับไอ้นู้น
ไผ่ตรงไผ่หวานวันนี้ได้มีโอกาสมาบ้านนะครับ น้องชายมาหักหน่อไม้ นี่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ กินไม่ทันนะครับ
ถ้าฝนถึงก็ ไม่ทัน แล้วแบบนี้ต้องปล่อยไว้ก่อน ถ้าได้ฝนวันนี้นะ ดูเอาน้ำมาลดนะแบบ
นะฮะนี่ การันตีผู้เชี่ยวชาญนะครับสองหน่อนี้นี่
ถ้าได้ฝนวันนี้
ฝนเดียวนะครับฝนเดียวพรุ่งนี้
หักได้
มาหักได้เลย โอเคครับ การันตีเลยนะครับถ้าหน้าฝนนี่ กินไม่ทันนะ
นี่เราต้องสั่งใบ ให้ฝนมาโดนโคน ร้อยหักหน่อไปร้อยหักหน่อไปถ้าเกิดใช้มือหักมันจะโอกาสที่จะแตกขึ้นมาใหม่ มีครับ
นี่ครับ
ครับผม
เป็นรอยแตกใหม่นะครับต้องมีคนถามเยอะนะครับว่าทำไม เราไม่ใช้มีด
ถ้าใช้มีดมันจะไม่แตกนะครับ
ทำไมเราไม่ใช้มีดนะครับเราใช้มือหักครับที่บ้านเราเพราะว่า ถ้าหักแล้วเนี่ยครับดูครับ มันจะแตกขึ้นมาใหม่นะ แต่ถ้าเรา
อันนี้ขอน้ำเดียวครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อยู่ในลึกจัด
ได้กินนะฮะ แต่ถ้าเราเอามือหักเนี่ย โอกาสที่มันจะแตกขึ้นมา มันจะมีเยอะนะครับ แต่ถ้าเราใช้มีดเนี่ย ก็คือตัด อันเดียวแล้วเราก็จะจบเลย
โคนจะเน่าไปเลยครับ
โคนจะเน่านะฮะนี่เสียงจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับว่า หักเขาถึงว่าหักหน่อไม้นะเขาไม่ใช่ว่าตัดหน่อไม้ ครับผม หน่อไม้หน้าแล้งครับ พอได้กินนะครับพอได้ฝัก
ถ้าปล่อยไว้ก็ลอกมันก็ลอกมากินหลายหน่อแล้ว ก็ลอกกินได้เยอะ ว่ากระรอกผมมากินมะพร้าวหมดไปแล้ว
กระรอกเริ่มบุกรุก
กระรอกเริ่มอาละวาด
เริ่มอาละวาด
อันนี้ก็ประมาณอยู่ที่450ครับ ขายให้พี่น้องครับกดราคา
แต่ถ้าขายคนอื่นก็คงจะประมาณ 30นะครับ
ได้ 20 บาทก็ดีใจแล้วครับ
นี่ครับ เรามีอยู่หลายกอนะครับ
ตัวนี้เป็นไผ่ใหญ่ก็คือ หน่อมันจะไม่ค่อยนิยมจะมากินจะกินหน่อใหญ่ๆ หน่อจะเป็นทรงนี้
นี่ครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ใหญ่นะครับ ที่เราเอาไปแกง เอาไปต้มอ่ะ
ใช่ใช่
ไปต้มกระดูกหมูนะครับ
ต้มกระดูกหมู
เอาไปต้มกระดูกหมู นี่ครับ ทรงมันจะไม่เหมือนกันครับ ใบมันจะไม่เหมือนกัน ครับผมมีโอกาสครับมาอุดหนุนกันนะครับ